สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับที่มารับชม วันนี้ มาอัปเดตสักหน่อยนึงอ่ะผมนึกว่าแกตักเสร็จแล้วนะครับไปดูใน TikTok นะครับ มีอีกช่องหนึ่งนะครับที่แกโพสต์อยู่ผมก็เลยสอบถามไปว่ายังตักอยู่อีกเหรอ แต่ว่ายังตักอยู่นะครับอ่ะก็เลยมีธุระวันนี้ ก็เลยแวะมาฝั่งนี้เลยนะครับ อืมผมมาแกก็ตักจริงๆด้วยนะครับ โอ้ก็หายไปเยอะเลยนะจากเดิมที่ผมเคยถ่ายนะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้ขึ้นมาด้านบนเลยนะครับ สุดท้ายอยู่แค่ประมาณกึ่งกลางครับ จากที่หกล้อข้างล่างอยู่นะครับ ก็เกือบเดือนหนึ่งนะครับอ่ะผมไม่ได้มานะครับ อืม โอ้ยังวิ่งไม่จบอีกครับ งานก็เยอะเหมือนกันประมาณจำไม่ได้เลยสี่พันเที่ยวหรือเปล่าทำแกจะเอานะครับ อืม ยังวิ่งอยู่ตลอดครับรถต่างๆนานาสลับกัน วิ่งนะครับอ่ะรายการใครจะมาวิ่งก็ มาวิ่งได้นะครับ นี่วันนี้แบบเพียวๆเลยนะครับไม่ไม่มีการลิฟต์นะครับอ่าของโกเบนะครับตักเดียวไปเลยนะครับเจาะแข็ง อืม เดี๋ยวผมจะไปหามุมด้านบน นิดนึงนะครับโอเค อีกฝั่งด้านข้างด้านหลังของสามสองศูนย์ จี ซี มี ดี ทู ตักอยู่นะครับเห็นเมื่อกี้ผ่านทางมาฝั่งนี้นะเมื่อกี้ผมมาฝั่งนี้ โอ้ร้อนมากเลยเหมือนจะฝนตกนะครับ เหงื่อพุ่งแล้วตอนนี้ อืม อ้าวได้ยินเสียงแล้วฟ้าร้องแล้วตอนนี้ ไม่รู้จะได้ประมาณถึง เวลาไหนนะครับ อืม แต่เมื่อวานฝั่งไอตัว สายสี่หนึ่งแปดอ่ะไม่ได้ฝนตกนะครับ ฝั่งนี้ฝนตกนะครับอืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้นะครับ อืม ไม่รู้ฟันจะหมดก่อนหรือเปล่านะครับนี่เจาะแข็งๆบ่อยๆนะครับ อืม เริ่มสั้นแล้วตอนนี้ เดี๋ยวต้องสลับแล้วผมว่านะครับ อืม ไม่เอาหน้าดินนะครับเอาแบบหินล้วนๆเลย ก็เลยต้องแคะ แควะออกนะครับหน้าดิน ไม่รู้วิ่งกี่คันนะส่วนใหญ่ถ้าจะให้ทันก็ประมาณ เจ็ดถึงแปดคันนะครับอาจจะพอดีนะครับโชเฟอร์เคยบอกนะครับ ถ้าวิ่ง กับที่แกคาดประมาณกิโลนะครับ ห้าหกกิโลได้นะครับวิ่งก็ไปถม ก็วิ่งถมแก้มตลิ่งหรือเปล่านะครับอ่าใช่ หรือว่าถมถนนแล้วตอนนี้ โอ้ อ๋อฝารองแล้วยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ น่าจะมานะผมว่าประเดี๋ยว โอ้ร้อนนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวไปหาที่หลบก่อนครับ โอเค อ่ะอันนี้ได้ที่หลบก่อนครับ ที่ร่มแป๊บหนึ่งโอ้ร้อนจริงๆเหงื่อไหลเลย หน้าลอยเลยนะครับรถ แหมบางยีสุดยอดจริงๆเลยบางยีนี่ รถตั้งแต่ อายุสิบขวบนะครับอ่าแกนี่ ขับแรกๆขับแทรกเตอร์ก่อนนะครับไม่ได้ขับแมคโครครับหลังๆเพิ่งมาขับนะครับ อืม โคตรโหดจริงๆบางลุกนะครับบางยี เคยลากไม้ให้กับบางลุกมาสองสามครั้งแล้วนะครับไม้ใหญ่ บางลุกมาซื้อแถว ยะลานะครับแถวลำพญาก็มีแถวยะหานะครับก็มีเหมือนกัน บางยีลากสองสามรอบแล้วนะครับของแก ดูว่ามืดเลยฝั่งนู้นนะครับ น่าจะมาแล้วนะครับ โอ้ ไม่มาไม่มา ห้าสิบเที่ยวน่า จะได้นะครับต่อวันถ้าแข็งๆแบบนี้นะครับ ถ้าเกินห้าสิบเนี่ยถือว่าคุ้มเลยนะครับนี่ สุดยอดสุดยอด อืม โอ้ นั่น อืม อันนี้ก็สุดเขตแดนแล้วนะครับฝั่งนี้เลย ที่เขาเคยมาเอาแล้วนะครับสุดเลย อืม อืมยังลั่นเลยนะครับ อืม ผมแถวน้ำนะอ่าต้องใช้แบบหินหินนะครับ มันจะได้เกาะหน่อยนะครับ อ่ะโอเค ผมก็จะขอจบการถ่ายเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ อืม ขนาดฟันไม่ได้แหลมแล้วนะครับตอนนี้ โอเค